ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกๆท่านนะ ที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับ วันนี้ก็พบกันเช่นเคยวันนี้นะครับแนวทางการคำนวณสูตรหวยรัฐบาล วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับเราอยากจะแนะนำสูตรที่ลงให้คราวที่แล้วคืองวดที่แล้วนะครับที่เป็นหลักสิบหลักหน่วยนะครับที่ว่า1ปีไม่เคยผิดนะ ก็ไม่ผิดจริงครับเป็น1ปีกับ1งวดละ ก็ถ้าพูดตามความจริงคือสูตรมันไม่มีอายุอยู่แล้วนะครับใช้ไปเรื่อยๆได้ วันนี้จะเอาเรื่องเก่ามาเล่าใหม่นะเอาสูตรตัวนี้แหละมาทำให้กันดูอีกแบบหนึ่ง คือเราจะแปลงสูตรคือประยุกต์ให้เหลือ ข้อมูลให้มันกระชับลงนะ และอีกอย่างหนึ่งเราจะมาสอนวิธีคิดหลักร้อยด้วยที่ว่า369มาอย่างไง สมาชิกหลายๆคนก็อยากจะถาม มาดูกันเลยครับ หลักร้อยเนี่ยวิธีคิดนะครับอันนี้เคล็ดลับที่เราได้มา369ครั้งที่แล้วที่เราลงไปนะให้ใช้หลักหน่วยรางวัลที่1นะครับ อย่างเช่นเป็นเลข5เนี่ย จำไปทำเองนะทำเองที่บ้านได้ ให้บวกตัวเองทุกครั้ง ตำแหน่งหลักหน่วยนะครับให้บวกตัวเอง5บวก5ได้10คือ0วางไว้ตรงกลางแล้วก็ตรงนี้ให้ใส่เลข3เนี่ย คือ สมาชิกหลายๆท่านก็อยากจะถามนั่นแหละเอ้ย369มันถูกนะแต่มายังไงเนี่ยสอนให้เลยนะครับ หลัก10ล่างเป็นเลขอะไรเป็นเลข8เอามาวางตรงนี้เวลาไปทำเองนะไปย้อนดูผมจะทำให้ดูสัก2งวดนะครับ ได้8อันนี้บวกกันได้1นะ1คือ11นั่นแหละให้เพิ่มทีละ3นะครับ นี่3ตัวนี้จะเปิดตัวหนึ่งหลักร้อย หลัก10ครับคงจำกันได้ครับใช้หลักร้อยรางวัลที่1บวกด้วย7ครับ งวดที่แล้วนะครับได้14นี่ทำเหมือนเดิมทุกครั้ง ตำแหน่งตัวกลางให้เอาเลขหลัก10มาตั้งตรงนี้ คนใหม่ก็ดูได้คนเก่าก็ยังคงจำได้นะครับสูตรของคราวที่แล้วที่ทำให้ดู หลักร้อย3ตัวหน้าครั้งที่1มาตั้งเป็น0นะครับ บวกกันได้2บวกกันได้8บวกกันได้10คือ0หลัก10เพิ่มทีละแต้มนะครับ3แล้วก็4แล้วก็5เพิ่มเป็นฐานไว้6ตัวให้มันมั่นคงนะครับ ส่วนหลักหน่วยก็ ตำแหน่งเดียวกันครับ7บวก7ได้14ก็คือดึงตัวนี้ออกมา ได้4ตัวกลางให้เอาหลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่2นะครับมาตั้งตรงนี้ ตัวสุดท้ายนะครับ3ตัวหน้ามี2ครั้งดูครั้งที่2 10หลัก10กับหลักร้อยรวมกันได้2 เวลาไปทำเองนะทำเองจะได้มั่นใจนะครับ4บวก7 11คือ1 7บวก2ได้9 1บวก9ได้10คือ0คงจำกันได้อันนี้เพิ่มครั้งละ1อันนี้เพิ่มครั้งละ3นะครับเป็น6เป็น9เป็น2แล้วก็เป็น5จับกันจริงๆก็36ชุดเช่นเคยแต่เราไม่เอาครับนี่คือตัวแปรครับเราต้องเลือกสูตรอีกตัวหนึ่งเป็นรหัสนะครับ หลักร้อยเราก็ไม่เอา3ตัวเราจะเอาแค่ตัวเดียวนะครับรหัสตัวนี้ งวดนี้บวกกันได้7ครับ ส่วนรหัสหลัก10นะครับตัวสุดท้ายรหัสตัวสุดท้ายได้9ส่วนรหัสตัวนี้เป็นเลข5นะครับ มาจากแถวนี้นะครับ เวลาเราทำแบบนี้ อย่างนี้บวกกันได้5ตำแหน่งนี้เพิ่มทีละ3ตรงนี้ต้องเพิ่มทีละแต้มนะครับมันจะสวนกันนะครับ จะเพิ่มทีละ3เหมือนกันไม่ได้ตรงนี้เพิ่มทีละแต้มตรงนี้ก็เพิ่มทีละ3มันจะสลับกัน เลือกตัวที่ซ้ำกัน1ไม่ซ้ำ4ไม่ซ้ำ7ซ้ำกัน นี่คือเด่นหลักร้อยในงวดนั้น นี่วิธีคัด อันนี้บวกกันได้9อันนี้เพิ่มครั้งละแต้มอันนี้เพิ่มครั้งละ2แต้มเอ้ย3แต้มนะครับ แค่เพิ่มแค่3ตำแหน่งเหมือนกันนะครับ อันนี้บวกกันได้7อันนี้เพิ่มครั้งละ3อันนี้เพิ่มครั้งละแต้มเป็น8เป็น9เพิ่มแค่3ตำแหน่งทุกจุดเลย ทีนี้เราก็มาเลือกตัวที่เด่นที่สุดก็คือตัวที่มันมาเหมือนกันซ้ำกันนะครับอย่าง9เนี่ยไม่มีนะไม่มีไม่เอานะครับ2นี่มีนะครับเราเลือกออกมา ตัวนี้5ก็มีนะครับเลือกออกมาอันนี้คือเด่นหลัก10ในงวดต่อไป นี่เวลาคัด ออกมานะครับตัวนี้มั่นคงอยู่แล้วนะครับ1ปีกับ1งวดผ่านไปแล้ว ตรงนี้7ไม่มี8ไม่มี งวดนี้หลักหน่วยซ้ำตัวเดียวอย่างนี้ก็ซื้อลอตเตอรี่ง่ายนะครับ ซื้อแค่เลขเดียวแต่ จับได้หลายๆคู่นะ เวลาจับคู่ก็29กับ59เอา7มาใส่หลักร้อย แค่นี้เองครับแค่2ชุด เราคิดวันที่1เมษายนนะออกวันที่16เมษายน เนี่ยที่เขาออกมา729อย่างนี้เราทำได้นะ เราถูกได้ลอตเตอรี่ไปเสี่ยงข้างหน้าเอาเอง สูตรนี้นะครับเนี่ยจะมีวิธีบอกนะว่าตัวแปรตัวนี้คิดยังไงนะครับคนที่ชอบคิดอย่างจริงจังเท่านั้นที่เราจะให้ไปนะให้ไปศึกษาไปทำแล้วก็ไปเสี่ยงโชคเอาคนที่ไม่เล่นก็คืออย่าไปเล่นเลยเราไม่ได้มายุยงให้เล่นกันนะ เราสอนเป็นแนวทางให้ศึกษาได้แต่ไม่จำเป็นต้องเล่นนะครับ ถ้าอยากจะได้ก็โทรมาคุยได้062นะครับ 0625525069 อันนี้ผมชื่อแมนนะครับ เนี่ยถ้าอยากจะได้เล่มนี้นะครับจะมีรายละเอียดวิธีคิดทุกอย่างครับ ว่าตัวแปรตรงนี้รหัสตัวนี้มันมายังไงเนี่ยอยู่ในเล่มนี้ทุกอย่างครับ วันที่1 เมษายนครับเราคำนวณเสร็จแล้วเอาข้อมูล16 เมษายนเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งที่แนะนำก็คือใบตรวจให้ไปเอาข้อมูลที่กองฉลากเขาออกเรียงตามลำดับนะครับ ไปเอาตามเว็บไซต์บางเว็บไซต์ก็อาจจะสลับกัน1ไป2 2ไป1นี่คำนวณไม่ได้นะ หลักร้อยเช่นเคยครับหลักหน่วยมาตั้ง9บวก9เป็น18ให้บวกตัวเอง ตำแหน่งนี้เป็นเลข3เป็นตัวโค้ดต้องใช้ตลอด ส่วนตัวท้ายตัวนี้คือเลข4มาตั้ง จำง่ายๆครับอันนี้คือหลักร้อย บวกลงมาแบบนี้ได้1ได้2แล้วก็ได้3เพิ่ม3ได้6เพิ่ม3ได้9ทำไมผมถึงบอกว่างวดหน้านะ369เนี่ยงวดที่แล้วที่บอกกัน ก็คือมาจากตัวนี้แหละครับอันนี้เฉลยให้แล้วนะ หลัก10ตัวเดียวกันครับอย่างงวดที่แล้วเนี่ยบวก7เนี่ยที่เราตั้งให้ดูได้4ตรงนี้หลัก10เป็นเลข2มาตั้งตรงนี้ สมาชิกใหม่ก็ดูศึกษาไปทำนะคนเก่าก็น่าจะจำได้แล้วนะครับหลัก10หลักหน่วยนะ หลักร้อย3ตัวหน้าครั้งที่2มาตั้ง หลักร้อย3ตัวหน้าครั้งที่1นะครับไม่ใช่ครั้งที่2นะ ได้6ได้9บวกกันได้5เพิ่มทีละแต้มนะครับ8 9แล้วก็0นี่เป็นฐานไว้มั่นคง หลักหน่วยครับใช้ตัวเดียวกันกับตัวนี้ก็ความหมายคือดึงตัวนี้มา นี่ ตรงนี้เป็นหลักเลข8นะครับหลักร้อยครั้งที่2ของ3ตัวท้ายนะครับมาตั้ง ตรงกลางนะครับจะไม่ดี ตำแหน่งสุดท้ายเอาเลขหลักร้อยหลัก10 3ตัวหน้าครั้งที่2บวกกันได้6มาตั้งครับบวกกันได้2ครับบวกกันได้4 2 4เป็น6เพิ่ม3ได้9ได้12ได้5ได้8แล้วก็ได้1อันนี้เพิ่มทีละแต้มจะไม่ดีตัวนี้เพิ่มทีละ3นะครับถ้าจับคู่กัน36ชุด ถ้าไปคูณ3มันก็ได้108ชุดค่อนข้างจะเยอะ ซื้อลอตเตอรี่ไม่ไหวนะครับ เราต้องมีตัวแปร รหัสลับตัวนี้งวดนี้ บวกกันได้1ตัวนี้บวกกันได้8ตรงนี้บวกกันได้10คือ0นี่ อันนี้บวกกันได้5ครับเพิ่มทีละแต้มอันนี้เพิ่ม3อันนี้เพิ่มแต้มครับเป็น7เป็น5 6 7ตัวที่ซ้ำกันนะครับจะซ้ำกันตัวเดียวคือเลข6นี่คือหลักร้อยงวดที่แล้ว ทุกคนที่ได้เล่นไปก็น่าจะรู้นะครับผมฟันธงหลักร้อยตัวเดียว อันนี้บวกกันได้5 5อันนี้เพิ่มแต้มทีละแต้มอันนี้เพิ่มทีละ3เป็น8เป็น1ตัวที่ซ้ำกันคือ5 8ซ้ำกัน1ไม่ซ้ำครับไม่ต้องเอานี่คือหลัก10หลักหน่วยได้6อันนี้เพิ่มทีละแต้มอันนี้เพิ่มทีละ3ตัวซ้ำกันคือเลข6ไม่ใช่ครับตัวนี้เป็น6เป็น7เป็น8นะครับเพราะอันนี้เพิ่ม3แล้วนะครับขออภัยครับผม นี่6 7 8 6ซ้ำ7ไม่มี8ซ้ำดึงออกมา บางครั้งก็ทำผิดทำถูกนะครับ เอา5กับ8ตั้งเป็นหลัก10 5กับ8 5กับ8หลัก10ตั้งลงหลักหน่วยต้องตั้ง หลัก10ตั้งขวางหลักหน่วยตั้งลงนะครับ6กับ8อย่างนี้ นี่งวดที่แล้วนะครับ6มาใส่ทุกตัว ในเล่มนี้เวลาไปทำนะครับงวดหนึ่งไม่เกิน4ชุดครับ ทั้ง3ตัวท้ายรางวัลที่1แล้วก็2ตัวล่างรัฐบาล นี่คือความจริงที่พิสูจน์ได้ทุกคนได้ไปต้องคิดเองได้นะครับมีวิธีเฉลยบอกว่าอันนี้มายังไงนี่มาไงนี่ ตำแหน่งนี้นะครับ ความจริงที่พิสูจน์ได้แต่ก็อย่างว่าแหละครับบางทีความจริงก็ไม่ได้อยู่ที่คำพูดที่เราพูดกัน แต่อยู่ที่เวลาเราได้ไปเราต้องลงมือทำด้วยตนเองเราถึงจะรู้นะครับผิดถูกเป็นเรื่องของอนาคตนะครับไม่มีใครจะรู้ล่วงหน้าได้ วันที่16ออกวันที่2พฤษภาออกมา656ตรงนี้ นี่มาดูงวดหน้านะครับงวดวันที่16พฤษภาที่จะถึงนี้นะครับ หลักร้อย บวกตัวเองได้2ครับ ตรงนี้เป็นเลข3ตรงนี้ก็3ครับมาตั้งแบบนี้อันนี้คือหลักร้อยนะครับได้5ได้5ถามว่าออกไหมอันนี้ตอบไม่ได้นะครับแต่ความน่าจะเป็นน่าจะออกได้0 3 6นี่เฉลยให้อย่างงวดที่แล้ว3 6 9ไม่ได้เฉลยวิธีคิดนะครับอันนี้เฉลยวิธีคิดให้แล้ว หลัก10ใช้หลักร้อยรางวัลที่1นะครับบวกด้วย7ได้3หลัก10มาตั้ง ตรงกลาง หลักร้อยครั้งที่1เป็น3ตัวหน้านะครับมาตั้งตรงนี้ ได้8ได้4ได้2 2เป็น3เป็น4 5 6 7เนี่ยเขียนตัวโตๆแล้วครับงวดจะถึงนี้ ความน่าจะเป็นน่าจะออกได้ หลักหน่วยดึงตัวนี้มา3แล้วก็หลักร้อยครั้งที่2นะครับ3ตัวท้ายนะครับตั้งตรงกลางไว้ ตัวสุดท้าย3ตัวหน้าครั้งที่2บวกกันได้2ได้2ได้1ได้3อันนี้เพิ่มทีละ3นะครับได้6ได้9ได้2 5 8 ยังมั่นใจนะครับว่ายังถูกได้ต่อเนื่องนะครับงวดที่1ปีกับ งวดที่2จะถูกไหม อันนี้ต้องรอผลวันที่16นะครับ ถ้าเราจะเอาแบบแคบหน่อยต้องมีรหัสตัวนี้นะครับ ใครที่ชอบคิดอย่างจริงจังคิดแล้วก็ไปเสี่ยงโชคนะครับ ให้โทรมานะครับเราจะบอกว่าจะรับแบบนี้ยังไงเราส่งให้แบบไหน โทรมาเบอร์นี้นะครับเบอร์เดิมนะครับ062 552 5069ผมชื่อแมนนะครับโทรมาปรึกษากันนะครับคุยเรื่องสูตรนะครับ ปัญหาครอบครัวไม่ให้คำปรึกษานะครับ อันนี้คืองวดหน้าวันที่16พฤษภานะ เนี่ย ตั้งไว้หลัก10หลักหน่วยหลักร้อย ก็โทรมาคุยกันนะครับคลิปนี้ก็คงจะสั้นๆเขาจะชอบแนวคิดการคำนวณแบบนี้ก็ช่วยกันกดแชร์กดติดตามนะ <coughs> กดแชร์กดติดตามกัน คำพูดไหนไม่ถูกใจสูตรไหนไม่ตรงใจก็กองไว้ตรงนั้น ครับก็เช่นเคยครับขอให้สุขภาพแข็งแรงนะมีความสุขกับการคิดคำนวณ ก็ไม่เจ็บไม่จนครับผมขอให้โชคดีทุกท่านครับผม สวัสดีครับ